บทที่ 4 นะคะ ระบบเครือข่ายและการสื่อสาร วัตถุประสงค์ของบทที่ 4 ก็คือ 1. อธิบายบทบาทการสื่อสารข้อมูลและประโยชน์ของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 2. อธิบายองค์ประกอบหลัก และหลักพื้นฐานของระบบการสื่อสารข้อมูลนะคะ 3. อธิบายประเภทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่แบ่งตามพื้นที่ให้บริการ บทบาทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์และรูปร่างของเครือข่ายนะคะ 4. อธิบายความหมายของโปรโตคอลและยกตัวอย่างโปรโตคอลที่ใช้ในเครือข่ายได้ 5. อธิบายอุปกรณ์การสื่อสารที่ใช้ในเครือข่าย 4.1 นะคะ บทบาทของการสื่อสารข้อมูลและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ การติดต่อสื่อสารเป็นการพูดคุยหรือส่งข้อความ ส่งสารกันของมนุษย์ ซึ่งอาจเป็นการแสดงออกด้วยทางท่าทางการใช้ภาษาพูดหรือทางตัวอักษร โดยส่วนใหญ่นะคะ เป็นการสื่อสารในระยะใกล้ ต่อมาเนื่องจากเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นมีการพัฒนาอุปกรณ์ ขึ้นนะคะ ทำให้ มีการพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ที่ใช้สำหรับการสื่อสารทำให้สามารถสื่อสารได้ในระยะทางไกลและสะดวกรวดเร็วมากขึ้น เช่น โทรเลข โทรศัพท์ และโทรทัศน์นะคะ สำหรับการติดต่อสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์หลายเครื่องในเวลาเดียวกันที่เรียกว่าระบบเครือข่ายหรือ Network System นะคะ มีการพัฒนาให้ดีขึ้นเป็นลำดับ จากในอดีตการใช้งานคอมพิวเตอร์จะเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ เช่น Mainframe การใช้งานจะมีการเชื่อมต่อไปยังเครื่องปลายทางหรือ Terminal หลายเครื่อง ดังรูปที่ 4.1 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์กับ terminal ในยุคแรกนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของ 4.1 นะคะ อันนี้คือการสื่อสารระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์กับ terminal ในยุคแรกนะคะ ต่อมานะคะ มีการพัฒนาไมโครคอมพิวเตอร์หรือ PC ซึ่งมีขีดความสามารถในด้านความเร็วในการทำงานสูงขึ้น มีราคาต่ำลงมาก เมื่อเทียบกับคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ทำให้การใช้งานแพร่หลายมากยิ่งขึ้น และมีการต้องการที่จะเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เหล่านั้นเข้าด้วยกัน นอกเหนือจากการเชื่อมต่อ terminal กับคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ดังเช่นที่ผ่านมาแล้ว และได้มีมาตรฐานกำหนดได้มีกำหนดมาตรฐานกลางที่ใช้ในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ที่มาจากผู้ผลิตต่างๆให้สามารถติดต่อถึงกันได้เกิดการใช้งานในระบบเครือข่ายที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานเช่นการโอนย้ายข้อมูลระหว่างกันหรือการใช้ทรัพยากรร่วมกันการทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นในการทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ ลักษณะของเครือข่าย อาจเริ่มจากจุดเล็กๆเช่นระหว่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนแผงวงจรเดียวกันไปจนถึงระบบที่ทำงานร่วมกันในห้องทำงานในอาคารระหว่างอาคารระหว่างสถาบันระหว่างเมืองหรือระหว่างประเทศดังรูป 4.2 นะคะจะเห็นว่า มันจะเริ่มเป็นจุดเล็กๆนะคะระหว่างเมืองไปก่อนระหว่างอาคารนะคะไปตามสถาบันแล้วก็ไปเป็นระหว่างประเทศนะคะอันนี้คือลักษณะของ การกระจายเครือข่ายไปทั่วโลกนะคะในปัจจุบันมีการใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ในการคำนวณและเก็บข้อมูลรวมถึงการสื่อสารข้อมูลนะคะการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์เช่นระบบสำนักงานอัตโนมัติหรือที่เราเรียกว่า OA นะคะเป็นระบบงานที่ใช้คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ประยุกต์และระบบเครือข่ายช่วยในงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารการโอนย้ายแลกเปลี่ยนไฟล์การควบคุมเอกสารและส่งเอกสารไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องและการส่งอีเมลผู้ใช้งานอาจอยู่ภายในอาคารเดียวกันหรืออยู่คนละเมืองก็ได้การส่งข้อมูลข่าวสารเช่นนี้ต้องอาศัยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายประเภทที่สามารถเชื่อมต่อและทำงานร่วมกันโดยผ่านสื่อกลางในการ ส่งผ่านข้อมูลซึ่งผู้เรียนจะได้ศึกษาต่อไปนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังมีการกระจายฐานข้อมูลความรู้ต่างๆผ่านระบบเครือข่ายเช่นฐานข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมงานวิจัยเศรษฐกิจและสินค้าต่างๆในสถานศึกษาอาจมีข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือและตำราวิชาต่างๆนะคะวิชาการหากผู้ใช้ต้องการข้อมูลใดก็สามารถติดต่อผ่านเครือข่ายและการสื่อสารด้วยคอมพิวเตอร์มายังศูนย์บริการข้อมูลนั้นทำให้การได้รับข้อมูลเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วขึ้นดังรูปที่ 4.3 นะคะจะสังเกตได้ว่า ดังรูปที่ 4.3 เรามีการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เครือข่ายนะคะเข้ามาช่วยในการจัดเก็บฐานข้อมูลความรู้เพื่อผ่านเครือข่ายระบบคอมพิวเตอร์นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างของห้องสมุดนะคะ การสื่อสารข้อมูลและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ก่อให้เกิดประโยชน์ดังนี้นะคะ 1. ความสะดวกในการแบ่งปันฐานข้อมูลนะคะ ปัจจุบันมีข้อมูลจำนวนมากสามารถถูกส่งผ่านเครือข่าย การสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว เช่น การส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายโทรศัพท์ ระบบ ADSL นะคะ ถ้าส่งด้วยอัตราความเร็ว 2 เมกะบิต หรือประมาณ 256 กิโลไบต์ต่อวินาที จะส่งข้อมูลจำนวน 200 หน้าได้ในเวลาน้อยกว่า 10 วินาทีนะคะ 2 ก็คือความถูกต้องของข้อมูล การรับส่งข้อมูลระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านเครือข่ายการสื่อสารเป็นการส่งแบบดิจิทัล ซึ่งระบบสื่อสารจะมีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่ส่ง และแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดให้ถูกต้องได้โดยอัตโนมัติ ดังนั้นการสื่อสารข้อมูลจึงมีความเชื่อถือได้สูง 3 ก็คือความรวดเร็วของการรับส่งข้อมูล การใช้คอมพิวเตอร์ในการส่งข้อมูล หรือค้นหาข้อมูลจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ทำได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากสัญญาณทางไฟฟ้าเดินทางด้วยความเร็วใกล้เคียงกับแสงความเร็วแสง เช่น การดูภาพยนตร์ หรือรายการโทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ต การตรวจสอบหรือการจองที่นั่งของสายการบินสามารถทำได้ทันที 4 นะคะ ก็คือ การประหยัดค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสารข้อมูล การรับและการส่งข้อมูลผ่านเครือข่าย การสื่อสารสามารถทำได้ในราคาถูกกว่าการสื่อสารแบบอื่น เช่น การใช้โทรศัพท์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกว่า Voice over IP นะคะ จะมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าการใช้โทรศัพท์โดยผ่านระบบโทรศัพท์พื้นฐาน หรือการใช้อีเมลส่งข้อมูลหรือเอกสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ จะมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าและรวดเร็วกว่าการส่งเอกสารด้วยวิธีอื่นนะคะ 5 ก็คือความสะดวกรวดเร็วในการแบ่งปันทรัพยากร ในองค์กรสามารถใช้อุปกรณ์สารสนเทศร่วมกันได้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการติดตั้งอุปกรณ์ให้กับทุกเครื่อง เช่น เครื่องพิมพ์ นอกจากนี้ยังสามารถใช้โปรแกรมและข้อมูลร่วมกันได้ โดยจัดเก็บโปรแกรมและข้อมูลเหล่านั้น ไว้ที่แหล่งเก็บข้อมูลที่เป็นศูนย์กลาง เช่น เครื่องบริการไฟล์หรือไฟล์เซิร์ฟเวอร์เป็นต้นนะคะ 6 ก็คือความสะดวกในการประสานงาน ในองค์กรที่มีหน่วยงานย่อยหลายแห่งที่อยู่ห่างไกลกัน สามารถทำงานประสานกันอย่างดีผ่านทางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น การประชุมทางไกลนะคะ และการแก้ไขเอกสารร่วมกันผ่านระบบเครือข่ายต่างๆนะคะ 7 ก็คือการขยายบริการขององค์กรนะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ทำให้องค์กรสามารถ กระจายที่ทำการไปตามจุดต่างๆที่ต้องการให้บริการ เช่น ธนาคารมีสาขาทั่วประเทศ สามารถถอนเงินได้จากตู้ ATM หรือฝากเงินได้ที่ตู้ฝากเงินสดเป็นต้นนะคะ 8 ก็คือการสร้างบริการรูปแบบใหม่บนเครือข่าย การให้บริการต่างๆบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา เช่น การซื้อสินค้าผ่านร้านค้าออนไลน์ ซึ่งเป็นบริการแบบหนึ่งของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีคอมเมิร์ซนะคะ การชำระสินค้า การชำระค่าสินค้า ค่าสาธารณูปโภคผ่านจุดรับชำระแบบออนไลน์ หรือที่เราเรียกว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ